ใจเลย อย่างนี้ แม่บรรจง มีอาการเพท้อง หลังจาก ที่ตั้งท้องเจ้านาคมาเป็นเวลาเก้าเดือน เจ้านาคคิดตามไปด้วย ไม่ใช่ว่าพระนั้น จะมาร้องเพื่อความสนุกสนาน ความเจ็บปวดความลำบาก ลูกเคยถามแม่บ้างไหม ลูกเกิดมาทั้งคน ยามที่ลูกอยู่ในท้อง แม่ประคบประหงมอย่างไร แม่ดูแลอย่างไร ไหว ฉันจะเมาตามแกไหมเนี่ย แม่ แม่เหนื่อย แม่ แม่ตั้งท้องลูกมา สองร้อยกว่าวัน เก้าสามยี่สิบเจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบกว่าวันลูก เคยถามแม่ แม่ลำบาก แม่มีความทุกข์ แม่มีความยากขนาดไหน แม่ รักลูก ตั้งแต่ลูก ยังอยู่ในท้อง จะเป็นผู้หญิงก็ช่างเป็นผู้ชายก็ตาม แม่ก็ยังรักลูก ลูกอยู่ในท้อง แม่ก็รักเสมอ ยามลูกดิ้น แม่นึกอยากจะตี แม่ก็ทำไม่ได้ ได้แต่เอามือลูบท้อง พ่อเชิญนะนา เวลานี้ ลูกเออ พ่อนั้นมีความเหนื่อยนะลูก พ่อมีความลำบาก พ่อรักลูก เทียบเท่ากับที่แม่ ของเจ้านั้นรักเช่นเดียวกัน พ่อ อาบเหงื่อต่างน้ำหาอาหาร กวาดบ้าน ถูบ้าน ทำกับข้าวให้แม่เจ้ากิน ลูกพลอยได้อานิสงส์จากผู้เป็นพ่อ ฉะนั้นความรักของพ่อ มีมากมายเช่นเดียวกัน ความรักใดในอื่น จะเท่าพ่อกับแม่ ยามที่แม่ปวดท้อง แม่ก็ร้องคร่ำครวญ เจ็บจุกเสียจวนแทบจะขาดใจ ถ้าปวดอย่างอื่น แม่ก็ฝืนใจไหว นี่มันปวดแรงร้ายเสียเหลือกำลัง จะพ่นจะเป่าก็ไม่เบาลงเลยอนิจจาเอ๋ยพุทโธพุทธัง ปวดจนชีวิตของแม่แทบจะปลิดจากร่าง ผุดลุกผุดนั่งหน้าเวทนา เจ้าหน้าคิดตามถ้อยความนี้ไปด้วย คราวนั้น แม่ ปวดท้อง ปวดท้อง ร้องคราง ร้องครางรำพันบ่น ให้เมื่อยเหน็ด เจ็บก็สะกน เอ่ย ตัวแม่ เรา โอ้โห มันปวดเหลือเกิน โอ้ย ลูกยังไม่ทันคลอดเลยเป๋มาแล้ว เอ่ยวอนทนกาดนปัน กาดปัน กลั้นน้ำตา จะเลี้ยวซ้าย แลขวา เอ่ยไม่เห็นใคร โอ้โห ปวดเหลือเกิน ใครช่วยยายคนนั้นด้วย เอ่ยเจ็บหลวงทวงหนัก ทวงหนัก ที่หน้าพี่ โอ้เจ้าคนดี อย่าทรมานเอ่ย แม่นักเลย โอ้ย โอ้ยปวดเหลือเกิน พ่อแม่ ฝ่ายพ่อของเจ้านา ลูกเอ๋ย พ่อนั้นกระวนกระวาย ทำไมพ่อของเจ้านากระวนกระวาย พอถึงข่าวนี้ แม่ของเจ้านั้น จะคลอดลูก จะคลอดลูกออกมาแม่เจ็บท้อง ร้องไห้คร่ำครวญ ว่าโอ้ โอ้ จะมีใครบ้างไหมเนาะ ที่จะไปตามแม่หมอตำแยวันนี้ เห็นทีแม่บรรจงคงจะแย่จะแน่แล้วจะมีใครสงสารเนาะ แม่ตุน แม่ตุนจ๋า ช่วยเงาะด้วย ปวดเหลือเกิน โอ้ย พี่ทองคำไปไหนแล้วเนี่ย พี่ประจวบไปไหนแล้วโอ้ย ลูกจันลูกจันไม่มีใครมาช่วยเลย สมสงสมศักดิ์วันนงวันนาหายหมด แม่ปวดท้อง ศพพระทัง แม่หมดกำลังแล้วลูก แม่แทบอาเจียนนั่งจบ ปวดท้องขอโทษแม่นี้ แม่ปวดอะไร ในโลก ก็พอ และจะปกปิดได้ กินยา แก้ปวดเดี๋ยวมันก็หาย มันจริงกันไหม เหล่านี้ แม่มาปวดท้องต้องเสียตัวเกรง แม่มาปวดท้องต้องเสียตัวเกรงแต่บังเอิญลมเบ่ง ไม่มี ใครเนาะ จะใจดีวันนี้ลูกจะคลอดง่ายหรือจะคลอดยาก วันนี้โดนซ้อมหนักเลยเรา มาอีกเช่นเคยข้างหลังเขามาแล้ว ไม่มีใครสงสารน้องโอ๊ตปีพาดมือหนึ่งของฉันเลยนะวันเนี้ย โยมอย่าไปมอมนะวันเนี้ย อ๋อไม่ว่านะโยมไม่เป็นไร ฉันก็ว่าไปตามเนื้อของฉันฉันนึกอะไรได้ฉันก็ว่าไป แล้วแต่เขาจะให้หรือไม่ให้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะหาว่าเทศเอาแต่เงินเอาแต่เงินโยม เพื่อให้โยมได้คลึกคลื้นอากาศมันร้อนจะได้ไม่เครียด จะมีใคร บ้างไหมละนอ ที่จะไปรักแม่บอกวันนี้ หากแม่ แม่หมอไม่มี